เราเรียนรู้ด้วยงานการฝึกหัด เราปฏิบัติเพื่อหวังทางศึกษา หาเลี้ยงชีพเพื่อชีวิตพัฒนา ใช้วิชาเพื่อบริการงานสังคม Learning to do Doing to learn Earning to live Living to serve พิทักษ์สิ่งแวดล้อม เพียบพร้อมคุณธรรม เลิศล้ำวิชาการ นำงานสู่ประชา สวัสดีครับ เรียนท่านคณะกรรมการตรวจประเมินการเลื่อนระดับสมาชิกอกท และสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกอกททุกท่าน กับผม นายธีรนันท์บุญเรือง กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้น ประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่สอง สาขาวิชาสัตวศาสตร์ วันนี้จะมาพูดเรื่องหญ้าเนเปียครับ หญ้าเนเปียจัดเป็นหญ้าอาหารสัตว์ที่นิยมปลูกมาก เนื่องจากลำต้นและใบมีขนาดใหญ่ และมีคุณค่าทางอาหารสัตว์สูง รวมถึงสามารถเจริญเติบโตได้เร็ว และสามารถเก็บเกี่ยวได้ตลอดทั้งปี และยังเก็บเกี่ยวได้นาน ห้าถึงเจ็ด ปีต่อการปลูกหนึ่งครั้ง คุณสมบัติของหญ้าเนเปีย หนึ่ง ลำต้นและใบมีขนาดใหญ่ ลำต้นเติบโตได้เร็ว และให้ผลผลิตต่อไร่สูงมาก สอง มีคุณค่าทางโภชนาการสูง เหมาะสำหรับเป็นอาหารหยาบเลี้ยงสัตว์ สาม ลำต้นแตกกอได้เร็ว ให้ผลผลิตได้ตลอดทั้งปี และให้ผลผลิตได้นาน ห้าถึงเจ็ด ปีต่อการปลูกหนึ่งครั้ง สี่ ลำต้นและใบมีปริมาณแป้งและน้ำตาลมาก หากนำไปทำหญ้าหมัก ไม่จำเป็นต้องเติมกากน้ำตาลเพิ่ม ห้า ลำต้นและใบแก่ช้า และมีความอ่อนนุ่ม สัตว์เคี้ยวง่าย หก ไม่พบโรคและแมลงทำลาย ทนต่อสภาพแห้งแล้งได้ดี และทนต่อสภาพน้ำขังได้เป็นบางครั้ง เจ็ด ทนต่อสภาพดินเปรี้ยว ดินเค็มได้ดี แปด เหมาะสำหรับการใช้เป็นหญ้าสด หรือจะให้เป็นหญ้าหมักก็ได้ ประโยชน์ของหญ้าเนเปีย หนึ่ง ปลูกเพื่อใช้เป็นอาหารสัตว์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโคเนื้อ โคนม สอง ใช้เป็นชีวมวลในการทำผลิตกระแสไฟฟ้า สาม ใช้ปลูกเป็นพืชคลุมดิน สี่ ลำต้นใช้เป็นใช้วัตถุดิบ ใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตกระดาษได้ ห้า ลำต้นนำมาสับอัดแท่ง และใช้เป็นเชื้อเพลิงในการหุงทำอาหาร หก หญ้าเนเปียมีโปรตีนสูง มีการเจริญเติบโตได้เร็ว และมีคุณค่าทางอาหารสูง เหมาะสำหรับใช้ในการเป็นอาหารสัตว์เลี้ยง เช่น โคเนื้อ โคนม โคขุน วัวขุน และวัวชนทุกระยะ สุดท้ายนี้กระผมขอกราบขอบคุณท่านคณะกรรมการและเพื่อนๆสมาชิกอกททุกท่านเป็นอย่างยิ่ง ขอบคุณครับ